แล้วมึงไง ให้ใจแล้ว กูว่ากินแล้วแต่
ใช่
แล้วมึงอ่ะโรได้บ้างไหมโอ้
ไม่รู้ได้เปล่า
แล้วคนยิงตอดเจือตอดปะ ตอง
ซอย
พ่อกับแม่มึงได้กันในดองเตา คือว่าได้กันในรถบดปูน
ซอย
เป็นโบ ใช้ได้โบกัน
แต่ไม่กูโบปลื้อ
ไม่โบจะค่อยป้าไปโฆษณาใส่กันมวยใส่
ของดีรถไถต้องใช้ควายทอง ที่สวยก็ควายทอง
แต่งกว่าป้าน้ำมันเครื่องย่อยแล้วก็ผู มามาไป
นี่แหละกูโบเปลือคนเรากันจะว่าเพื่อนเบอร์เพื่อนโบมันต้องมีเหตุผลแหละว่ากูโบมันปรื้อกูโบตรงไหน
มันโบจะ คนยิงตอดเสื้อตอดปลาแล้วแหละมึงไม่เอา
แล้วเอาไปน้อยเสื้อมันตัวทวิตแล้วกางเกงมันกางเกงยิงกูใจเดี๋ยวใจหรือไม่กระเตยอยู่กู
เอาลูกเอา คือผู้หญิงก็ตอดปลาตอดเสื้อแล้วตาก็ว่าก็ว่าให้ตา
ให้ตาไปได้ตอดหมูตอดปลานี่มันเสื้อนี่
โอ้ลูกเอา คือคนยิงก็เล่นด้วยนั่น
เล่นด้วยก็ไฟเลยบักตอดเสื้อ
ก็จะ คือคนยิงก็ ให้มึงวด
วดยากลางดน
อม คือก็ให้มึงแป้ง
ยิงลูกแคบ
เออยิงลูกแคบ ให้ตอง
ใช่
คือผู้หญิงก็ต้องการให้มึงรวมประเวณี
ประเวณีมันต้องลอยกระทงสงกรานต์หรือไม่กับปีใหม่แต่ช่วงนี้มันมาไม่นั่น
เอาลงเอาแรงอยากกิน ตอนนี้ทำไม่ต้องเร่งหลักของดอกเจรถนะ เดี๋ยวกูไปเสียแยกตู้ใจ ไอ้เจ้านั้นยังนั่งอยู่เลยไม่ต้องตอดเสื้อกับกูตอนเดี๋ยวกูก่อยประเวณีเอง เดี๋ยวบ้าอยู่ปะนันเนี่ยจริง
นายทองนี่บอกคนอื่นว่าเจ้าชู้สุดท้ายแล้วก็เห็นมีอะไรเท่าไหร่เลย
เห็นมาก็ว่าแล้วบัตรีมา
นายแก้วเจ้าชู้ไหมคะ
ไม่ครับพวกเดียวเมียเดียวกลมเกลียวจนตายกับพวกมากเมียมากลำบากอย่างไร
มีเมียคนเดียวก็อยู่ได้นะคะ
โยได้กับคนเราความพอดีต้องมีครับ
ดีแล้วค่ะแก้ว
ครับ
แล้วนายแก้วรักเมียไหมคะ
ว่าไม่รักไอ้ไรแกกันแล้วโย่ไอ้ปอลูกได้นาน ไม่ใจมีไรกันแล้วนอนคนแรงกัน ผมนอนหน้าตัวตัดเมียกับนอนแล่ทีวีแต่มัน
เฮ้ยรวยแก้วแรงกูมึงนี่ตาย
เลยคะ
กับ
แล้วเมียนายแก้วนี่อายุเท่าไหร่แล้วอะคะ
เก้าสิบเจ็ดครับ
ต้ม เท่าใดข้อ
ว่าเก้าสิบเจ็ด
ไม่ได้มาแต่น้อยแก้ว
ห้าเปือนหยากูนี่
เมียมึงเหรอ
เออ
แล้วมึงเรียกเพื่อกับเมีย
น้องตัว
นี่ก็เมียเรียกน้องตัวเลย ถึงเมียเรียกมึงเรียกเพื่อ
ปีล้านอ๋อ ไอ้นุ่มย่านนะเห็นรู้นี่เมียกูหวะ กลางคืนกูนอนไม่รับมาเจจำปลื้อกูนอนปับนุ่มเมียเป็นรูปเรือโอ้ ว่าว่าชื่อป้าไปเจียวห้างเชนจันขึ้นโยชนะเลยนุ่มอย่างโยลานจอดรถเลยโอ้ พนักงานบรุ่นตามกันไปให้
กลั้นนะ อายุเก้าสิบเจ็ดนู่
โอ้ ร้อยนี่ไอ้แก้วแกว่าน้ำมันเด่นสิ้นแล้ว เด่นสิ้นกาว่าก็ให้แก้วเก้าเจ็ดนุ่มอย่าจำเจ้าละนี่แรงเปรตๆไหม แรงปนนี้ก็เรียกว่าแรงแบบเก้เรืออยู่กลางลี่ใจไม่เข้าทางไง ก็ต้องกับกลุ่มแก่ใต้กัน
ลูกอีตีกว่าป้าเนี่ย
เฮ้ยแล้วรำคาญ ยุคนี้ยุคจะไม่ไม่ทำยักษ์ทำยักษ์มึงเชื่อกูนะ ที่ทำไรมันต้องใจตั้งเป็นเออออกมาทำไมนี่ยุคทำไมไม่มึงยอมรับ หินไปเหมือนแต่แรกมาได้จะเป็นจุงว่าหลักตัวยุคเราแล้ว สมัยนี้มันเป็นยุคดาวเทียมตู้ไปตู้แรกตู้ยุคดาวเทียมเออการนั้นสัตว์นี่มึงเลยอย่างปรำกับดาวเทียมเลย การนั้นว่าจ้างอย่างดาวเทียม ไอ้ไรจ้างดาวเทียมมันไม่เหมือนกับจ้างดาวเตเลย จ้างดาวเตกูและทางแต่ว่าจ้างดาวเทียมมันดุดจากยางเดี๋ยวใจกันเจ็ดนั่นกันกาดเม็ดนี่ จ้างดาวเตกูและโรยลูกไอ้ไรแก